Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคม 2567 นะครับ ยามเช้าบริเวณสะพานพระนั่งเกล้าแสงสวยไหมครับนะฮะวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีๆนะฮะเริ่มสิ่งดีๆกับใครหลายๆคนเลยนะครับแสงสวยมากมีสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับนะฮะเช้านี้เราก็นิมนต์พระใส่บาตรทั้งสิ้น15รูปนะครับหากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญและก็รับพรพระกันนะครับ มาร่วมรับพรพระกันยามเช้าครับเชิญครับ
อภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมวาทันติอายุวัฒนสุขังพระลัง
ขออนุญาตนะครับช่วยค่ารถตุ๊กๆแล้วกันครับหลวงพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
รับพรครับ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒา ปจายโนจัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง เจริญพรเจริญพร
เดี๋ยวจะไปต่างจังหวัดไปสุรินทร์ต่างจังหวัดนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้ไปละ
เดินทางปลอดภัย
แล้วพระองค์สูงไปไหนอะคะ
พระองค์ทรง
และที่เห็นเรียนกัน
อ๋อไปที่นู่นครับ ที่นู่นแต่ว่าไม่ผมก็ไม่แน่ใจ
เชิญครับ
คือกลับไปไม่ได้กลับไปต่างจังหวัดใช่ไหม
ครับ กลับไปครับ
เอาไปต่างจังหวัดเหรอ ก็ไม่เห็นหลายวันแล้ว
อภิวาทนาสี
สาธุครับ
สา
สาธุครับ
สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุฑฒาปจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
สาธุครับ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง
สาธุครับ สาธุ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พลัง
โครงการหมู่บ้านข้างหลังของ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวะวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดา ครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหาย และตัวข้าพเจ้าเองรวมทั้งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงให้มีความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ ลืมไมค์ชาร์จไปเรียบร้อยลืมไมค์ไว้ที่บ้านครับนะฮะลืมหมวกกันน็อกไว้ในรถเพื่อนม่อนอีกไม่เป็นไรวันนี้คงปลอดภัยนะปลอดภัยปลอดภัยทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขกับคลิปนี้นะครับไปทำงานแล้วครับบ๊ายบายครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะสร้างความสุขสดชื่นเป็นพลังบวกยามเช้าให้กับพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆทุกคนได้เป็นอย่างดีนะครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับไปทำงานแล้วนะครับปั่นจักรยานไปทำงานลืมหมวกกันน็อกจริงๆนะครับ <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ